เคยดูงานวิจัยนี้ไหมครับ Marshmallow Test นะครับ ด็อกเตอร์เขาเอา Marshmallow เนี่ยมาให้เด็ก แล้วบอกว่าให้รอนะ อย่าเพิ่งกิน ถ้าอีก สิบห้า นาทีเนี่ย ถ้ายังไม่กินเนี่ย เดี๋ยวจะให้เพิ่มอีก สอง เขาก็ไปจับเด็กโหแบบตลกมากอะ่ะ มันขำมากๆนะ เด็กบางคนคือแบบมันเงี้ย แล้วมันก็วาง <laughs> ใช่ เขาบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านนะครับ แล้วเขาก็เอาเด็กพวกนี้ไปทำติดตามวิจัยครับ ผ่านมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีจนเด็กพวกนี้โต ปรากฏว่าคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ครับ ชีวิตก็เหมือนคนทั่วไป แต่คนที่สามารถรอได้อะแค่รอมัสเมโล่ได้อะเป็นเจ้าของธุรกิจประสบความสำเร็จ เป็นนักลงทุน แปลว่าอารมณ์สำคัญไหมโอ้อารมณ์สำคัญมาก ข่าวดีคืออะไรไหมครับ อี คิว เนี่ยมันไม่เหมือน ไอ คิว ไอ คิว เนี่ยโอเค สมมตินะเรามี ไอ คิว ที่ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มันอาจจะเพิ่มได้นิดหน่อย แต่ อี คิว อ่ะผมจะบอกว่ามันเพิ่มได้ไม่จำกัดนะครับ แต่อยู่ที่วันนี้เราพร้อมที่จะควบคุมมันหรือเปล่า พร้อมไหม วันนี้กลับไปนั่งสมาธินะครับ ลองนั่งดู ลองนั่งดู ทำไมเราถึงต้องนั่งสมาธิ อ่ะเขาบอกว่าความคิด ความคิดมาจากอะไรครับ ความคิดมาจากสมองใช่ไหม คำถามคือความคิดของเราเนี่ยมันมีทั้งบวกและลบ แต่จิตพื้นฐานมนุษย์เนี่ยมันจะไปทางลบมากกว่าบวก เพราะสมองต้องการปกป้องเรา ไม่อยากให้เราเสียหน้า ไม่อยากให้เราดูไม่ดี ไม่อยากให้เราผิดพลาด คือเขาต้องการทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยอย่างนี้ดีกว่า มันก็เลยกลายเป็นลบเนี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาบอกว่าคุณต้องมีวิธีคิดที่ถูกต้อง คือสำคัญคือเราต้องสามารถสมองหน้าที่ของมันคือ เอาไว้คิด คำถามคือความคิดทุกความคิดที่มันเกิดขึ้นในสมองเราคือเรื่องจริงไหม อย่างเช่นวิ่งอยู่เหนื่อยละ ถ้าไม่หยุดวิ่งเนี่ยหัวใจวายแน่นอน บางทีมันเป็นการมโนเองไง มโนขึ้นมาไงครับ สมมติเราเทรดแล้วเราพลาดอ่ะ ความคิดเราจะขึ้นมาเป็นอะไรครับ เป็นลบหรือเป็นบวก บวกก็บ้าแล้วอะ